เมื่อการกระจายข่าวสารและการพูดย้ำอันเป็นเท็จอยู่ทุกวันนะครับถึงการเลือกตั้ง จนกลายเป็นว่าการไม่เลือกตั้งนั้นคือประชาธิปไตย และเป็นทางออกของประเทศ โดยนโยบายที่ประชาชนพึงพอใจกลับกลายเป็นสิ่งต้องห้ามในสังคมไทยปัจจุบันทำให้การเมืองของไทยทุกวันนี้ครับผิดเพี้ยนไปจากเดิมเป็นอย่างมาก ติดตามจากคอลัมน์อัปเดตครับ
มาติดตามคอลัมน์อัปเดตจากหนังสือพิมพ์มติชนรายวัน คอลัมน์สถานีคิดเลขที่ 12 เรื่อง เพี้ยนไหมเนี่ย การเมืองไทยกำลังจะทำให้อะไรต่อมิอะไรเพี้ยนไปจากปกติ อย่างน้อยก็ทำให้คณะกรรมการการเลือกตั้งรู้สึกไม่อยากจัดการเลือกตั้ง เพราะมีความไม่พร้อมหลายอย่าง เริ่มจากกกต.ที่ควรเป็นหัวหอกในการประกาศว่าการเลือกตั้งคือคำตอบที่ดีที่สุดท่ามกลางความขัดแย้งทางการเมือง การเลือกตั้งคือหนทางในการแก้ปัญหา แต่ที่ไหนได้ กลับได้ยินเสียงกกต.เอ็นเอียงไปในทำนองว่าถ้าจัดการเลือกตั้งก็จะทำให้เกิดปัญหา ตอนนี้กกต.กำลังเสนอให้เลื่อนกำหนดวันเลือกตั้งออกไปอีกจากวันที่ 20 กรกฎาคม ตามที่ได้ตกลงกับฝ่ายรัฐบาลไว้ก่อนหน้านี้ ขอให้ไปเป็นวันที่ 3 สิงหาคม เหตุผลการเลื่อนมีเยอะแยะกระบุงโกย คล้ายกับจะบอกว่าการเลือกตั้งไม่ใช่การแก้ปัญหา แต่กำลังจะเป็นต้นเหตุของปัญหา การเลือกตั้งวันนี้กลายเป็นการเลือกตั้งเพื่อระบอบทักษิณ ประชาธิปไตยไทยในทุกวันนี้กลายเป็นประชาธิปไตยเพื่อทักษิณ คนไทยเสียงข้างมากทุกวันนี้ก็กลายเป็นเสียงข้างมากเพื่อทักษิณ ทุกวันนี้ถ้าใครเห็นด้วยกับทักษิณก็จะกลายเป็นคนไม่ดีไปทันใด คนที่มีความคิดเช่นนี้มีเยอะแยะ ขนาดครูบาอาจารย์ก็ยังเป็น นักรัฐศาสตร์ไทยไม่เห็นด้วยกับการเลือกตั้ง นักนิติศาสตร์ไทยสนับสนุนการใช้มาตรา 7 ตั้งนายก แต่ละคนมองว่าไทยควรที่จะมีนายกมาจากการแต่งตั้ง ไทยควรที่จะมีคณะรัฐมนตรีที่มาจากการสรรหา นอกจากนี้ยังมีนักสื่อมวลชนเชียร์ให้มวลมหาประชาชนไปปิดล้อมสถานีโทรทัศน์ บางคนเป็นเอาหนักถึงกับเข้าร่วมขบวนการใส่ร้ายป้ายสี ทั้งๆที่วิชาสื่อมวลชนเป็นวิชาที่สอนให้เข้าถึงความจริงและนำเสนอความจริง แต่กลับใช้วิชาอันเป็นคุณ มากระจายข่าวสารอันเป็นเท็จ ความผิดเพี้ยนยังกินไปถึงนักการเมืองระดับหัวหน้าพรรคการเมือง ที่เห็นดีเห็นงามไปกับนายกแต่งตั้งและเห็นด้วยกับครม.สรรหา นักการเมืองที่มาจากการเลือกตั้งเป็นหัวหน้าพรรคการเมืองในระบอบประชาธิปไตย แต่ก็มองว่าการเลือกตั้งไม่ใช่ทางออกของปัญหา คือมองเห็นว่าการเลือกตั้งนั้นเป็นปัญหาด้วยซ้ำ ด้วยความเชื่อที่ว่า ทำให้ข้อเสนอทางออกจึงสนับสนุนนายกและครม.แต่งตั้ง แม้จะเสนอระยะเวลาการดำรงตำแหน่งของนายกแต่งตั้ง แต่กลับไม่มีใครเชื่อ เพราะที่ผ่านมามีประสบการณ์ถูกหลอกมาแล้ว เมื่อปี 2550 ตอนประชามติรัฐธรรมนูญ 2550 บอกว่าสามารถแก้ไขโดยใช้สสร.ได้ แต่พอปี 2556 กลับบอกว่าไม่ได้ เพราะการยกร่างใหม่ถือเป็นการล้มล้างรัฐธรรมนูญปี 2550 หรือเมื่อตอนเกิดวิกฤตพรบนิรโทษกรรมสุดซอย ฝ่ายนักวิชาการหลายคนก็ออกมาเสนอให้ยุบสภา เพื่อให้ร่างพรบฉบับเจ้าปัญหาสูญพันธุ์ไปเลย หลังจากนั้นก็มาเลือกตั้งใหม่ แต่ปรากฏว่าพอยุบสภาไปเมื่อวันที่ 9 ธันวาคม 2556 เหตุการณ์ก็บานปลายมาอย่างที่เห็น คนที่เสนอว่ายุบสภาแล้วเลือกตั้งใหม่ก็หายไป เหลือแต่คนที่บอกว่า ยุบสภาก็ยังไม่เลือกตั้งอยู่เต็มไปหมด พูดอยู่ทุกวันจนกลายเป็นว่าการไม่เลือกตั้งคือประชาธิปไตย การไม่เลือกตั้งคือทางออกของประเทศ ดังนั้นทุกคนต้องร่วมกันทำให้บ้านเมืองนี้ไม่มีการเลือกตั้ง ผู้ที่รักประชาธิปไตยต้องช่วยกัน เพราะเสียงข้างมากที่เข้าคูหา จะนำอธิปไตยไทยไปมอบให้กับพันตำรวจโททักษิณ นโยบายที่ประชาชนพอใจกลายเป็นสิ่งต้องห้าม เพราะเป็นช่องทางให้คนโกง โอ้ย อะไรกันเนี่ยประเทศไทยเพี้ยนสุดๆ